แหนมรณเดชเปิดภาพวันวานวัยเด็กคู่ทิมพิธา ด้อมส้มแห่แซวรูปแกงมาก เรียกว่าผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ ด้านนักร้องหนุ่ม แหนมรณเดช วงศาโรจน์ ซึ่งเจ้าตัวเป็นเพื่อนกับทิมพิธา หัวหน้าพรรคก้าวไกล และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี มาตั้งแต่เด็กๆ ก็ได้โพสต์ส่งกำลังใจให้เพื่อนรักอย่างคุณทิม แต่งานนี้รูปที่โพสต์ทำเอาด้อมส้มถึงกับขำแรงเลยทีเดียว ซึ่งทั้งคู่แต่งตัวในรูปชุดไทยห่มสบายกันเลยทีเดียว รวมถึงภาพคู่กันเมื่อตอนไปลงเสียงให้ผลิตภัณฑ์ของทิม พร้อมทั้งเขียนข้อความว่าโค้งสุดท้าย ถ่ายกับท่านนายก to be รูปนี้ท่านนายกส่งมาให้เป็นรูปตอนประถมหนึ่งณโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน ขอให้ได้ทำสิ่งดีๆนี้กับประเทศชาติอย่างสมหวัง และอย่ามีภัยพานมาข้องแวะ รูปที่สองมาลงเสียงให้ผลิตภัณฑ์ของทิม Good luck my friend ทุกพรรคดีหมดแหละ ไม่มีใครหวังร้ายกับประเทศนี้ ผมเชื่อ เราต้องดีขึ้นสิ ดูออกไหม คนไหนเป็นใคร ทางด้านคุณทิมหลังจากที่ได้เห็นโพสต์นี้ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับด้วยว่า Thank you my friend.